ขออนุญาตเรียนเชิญท่านขึ้นสู่เวทีเนาะนะคะก็ขออนุญาตท่านนะคะ ท่านนี้นะคะก็คืออ่าคุณอ่าพี่อนุนะคะ คุณพี่อนุนะคะ ซึ่งเป็นอเมทิสคนใหม่ด้วย คุณอเมทิสเป็นอภิสคนใหม่นะคะขออนุญาตคุณมิ้นด้วยนะคะคุณมิ้นด้วยนะคะ อืม เป็นอเมทิสคนใหม่ที่นำพาครอบครัวทั้งลูกสาวและก็ภรรยานะคะ มาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แพลตฟอร์ม ไอ ที เอส นะคะ ด้วยการขึ้นตำแหน่งนะ หรือว่าวางตำแหน่งอเมทิสนั่นเองเพื่อที่จะรับนะคะ คอร์สเรียนด้วยค่ะทุกคนนะ ได้ทั้งเป็นเจ้าของระบบแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส นะมูลค่า สองล้าน สองล้านสองแสนห้าหมื่นนะคะ นั่นเฉพาะท่านนะ แล้วก็ของลูกๆของท่านก็เช่นเดียวกันนะคะ และวันนี้ค่ะท่านก็ทำเพื่อครอบครัวนะคะ และวันนี้นะคะทุกคนคะเป็นอะไรที่โชคดีมากๆคุณตีนะคะขออนุญาตส่งไมค์ให้กับท่านนะคะ ทุกท่านคะพร้อมที่อยากจะฟัง วิสัยทัศน์ของท่านไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วถือป้ายไฟกลุ่มแรงเชียร์แรงใจ กดแปดกดเก้านะ กดหัวใจรัวๆนะคะ ขออนุญาตส่งไมค์ให้กับท่านนะคะ คุณพี่อนุนะคะอาเมทิสพี่อนุค่ะ เรียนเชิญค่ะ ท่านอยู่กับเราอยู่ใช่ไหมคะ เชิญค่ะ
ขอบขอบคุณครับคุณครูละตีขอบคุณคุณมิ้นขอบคุณน้องอิงอิง สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผม อนุลาภอุดม ก็ทุกวันนี้ก็ยังงงๆอยู่เหมือนเดิมของครูละตี ชีวิตของผมก็ ค่อนข้างที่จะ ราบรื่นมาตลอด อดีตจาก ข้าราชการ ผมรับข้าราชการทหารเป็นทหารอากาศมาสิบเอ็ดปี แล้ว เราออกไปอยู่บริษัทการบินไทย จนเกษียณที่บริษัทการบินไทย ช่วงนั้นพอดีเป็นโควิด โควิดกำลังระบาดปีหกสาม ผมเกษียณเมื่อกันยาสามสิบกันยาหกสาม ช่วงที่เกษียณจากการบินไทย ได้เงินมาหนึ่งก้อน ก็ประมาณสามล้าน ด้วยความที่เป็นห่วง แม่พี่น้อง นี่ไม่ใช่ลูกเมีย <laughs> มีคุณแม่มีพี่สาวมีน้องสาวที่อยู่ในกรุงเทพแล้วเขาไม่มีอาชีพ คือไม่มีไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งคือรับจ้างทั่วไป เราก็เป็นห่วงก็ตัดสินใจไปซื้อที่ เอาเงินเงินที่เกษียณน่ะสามล้านน่ะไปซื้อที่ที่จังหวัดอุทัยธานี คิดว่าตัวเองอ่ะเอาตัวรอดได้อยู่แล้วเพราะว่า ไม่มีภาระอะไรที่ต้องรับผิดชอบ คุณภรรยาก็ทำงานเป็นข้าราชการ พอไปซื้อที่ เมื่อปีหกสาม ก็ทำสวน ทำไปทำมา มี โนติสมาหา ไปโดน เป็นเรื่องของการค้ำประกันเงินกู้ให้กับเพื่อนที่ทำงานที่บริษัทการบินไทย ผมต้องใช้หนี้ให้เขา ล้านกว่าบาท ณเวลาณตอนนี้ ซึ่ง ทั้งภรรยาทั้งลูก คือคนที่รู้จักผม ที่เป็นญาติผม ทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้อง ทุกคนก็ว่าผมทั้งหมดเลย ซึ่งมันก็ควรจะเป็นแบบนั้น ผมผิด ผมพลาด ผมไม่ยอมไปไปดูเรื่องนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผมก็รู้ว่าการค้ำประกันเงินกู้เนี่ยมัน มันเสี่ยงอยู่แล้ว แต่ มันแก้ไขอะไรไม่ได้ ก็พยายามดิ้นรนที่จะหาเงินมาใช้หนี้ให้เขาฮะ แต่ว่าเราก็เสียมาแล้ว เงินก้อน ที่เราไปซื้อที่ ก็หมดไปแล้ว ก็ต้องอาศัย ภรรยา เพราะคุณติ้ง เขารับราชการช่วงยังไม่เกษียณก็อาศัยเมีย อยู่ไปอยู่ไปก็มันก็อึดอัดขึ้นเรื่อยอัดขึ้นเรื่อยเราก็ไม่มีรายได้ ก็พยายามที่จะหารายได้หาหางาน ก็หาไม่ได้ เพราะอายุเยอะแล้ว ที่ไหนเขาก็ไม่รับ ก็ มันอึดอัดจน คือตอนนี้อึดอัดจริงๆอึดอัดที่ ต้องมีค่าใช้จ่าย แต่ไม่มีรายรับ มีบำนาญทหารก็แค่หมื่นกว่าบาท ซึ่ง มันก็ไม่พอหรอกนะ ก็เมื่อเดือนกลางเดือนมิถุนา เริ่มเข้า เข้ามาใน TikTok แต่ TikTok เนี่ยผมสมัครไว้นานแล้ว สมัครไว้ต้องสมัยเมื่อปีที่แล้วเมื่อสองปีที่แล้ว สมัครไว้ดูนะครับดูเฉยๆ <laughs> เริ่ม เริ่มเข้ามาในแอป TikTok เมื่อเดือนมิถุนาเพราะอะไร ก็ได้ได้ได้รับก็ได้รู้จากเวลาเราดูก็จะมี มีคนโพสต์มีคนอะไรก็ได้หารายได้จากใน TikTok คือปักตะกร้าค้าขายขายของ ตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนา สิบวันผม แลกเพื่อนแลกกันไปแลกกันมาในใน TikTok อยู่ฮะอยู่สิบวันให้ได้หนึ่งพันคน เพื่อที่จะมาปักตะกร้า ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนาถึงปลายเดือนปลายเดือนเอ่อปลายเดือนมิถุนา ก็ สาละได้ ได้เพื่อนสมาชิกเก้าร้อยกว่าคนแล้วเก้าร้อยห้าสิบคนอันนี้ก็เบาลงไป ก็ไม่ไม่ค่อยที่จะไปหาเพื่อนแล้วตอนนี้ <laughs> ก็ค่อยก็ค่อยแตะแตะแตะ ก็มีเวลาทำคลิปได้สี่ห้าคลิป แต่ว่าเป็นคลิปที่ ไม่มีคุณภาพเลย เพราะว่าเราไม่รู้ ไม่รู้วิธีการทำคลิปไม่รู้ไม่ไม่รู้อะไรหรอก ก็ทำไปไปแบบนั้นน่ะ จนมาถึงวันที่หนึ่ง กรกฎาคม มือก็ลูดลูดไปเจอ คนคนหนึ่ง คือครูมิ้น วันนั้นครูมิ้นไลฟ์สด แล้วครูมิ้นก็บอกว่า ใคร ใครใครที่เดือดร้อนใครที่ อืม มีความสนใจ ใครที่ เดือดร้อนความสนใจ
ประทับใจอะไรคะในวันนั้นค่ะคุณมิ้นท์น่ะเปิดใจอะไรมาคะถึงได้ตัดสินใจเข้ามาที่บริษัทนะคะ
ครูมิ้นบอกว่า ใครที่เดือดร้อนใครที่มีความสนใจที่จะ หารายได้ ให้เข้าทางหลังบ้าน ผมก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนหลังบ้านครูมิ้น <laughs> ผมผมขี่ไปถามนะไปไปไปถามครูมิ้นนะว่าเข้าทางไหนนะ ครูมิ้นก็บอกให้กด กดที่รูปโปรไฟล์ครูมิ้นแล้วกดไปทีนึงแล้วมีช่องทาง ผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกผมก็กดไปเรื่อยๆแหละ กดตามที่ครูมิ้นบอก อยู่ๆก็ไลน์ก็เด้งขึ้นมา ไลน์ครูมิ้น ก็ตั้งแต่ณวันณวินาทีนั้นที่ที่ติดต่อครูมิ้นได้ มันก็เหมือนแบบ เหมือนผมผมพูดตรงๆเลยนะ ครูมิ้นก็เหมือนพระเจ้าเลยอ่ะ เออ ผมมีทางออกแล้ว ก็ ไปหาครูมิ้น จากวันนั้นจนถึงวันนี้ นี่แหละฮะคือความประทับใจ ประทับใจใน ในตัวครูมิ้น ประทับใจใน บริษัท ประทับใจ ทุกๆคน โค้ชครู เพื่อนร่วมงาน ผมไปที่บริษัทไปหาครูมิ้นสองสามวัน ไปแล้วก็ไปเจอ เพื่อนร่วมงานที่ดีทั้งนั้นเลย มีความรู้สึกว่าอบอุ่น และคิดว่า มั่นคง ผม ปกติเป็นคนที่ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะตัดสินใจ แต่ขยันขยันอย่างเดียวขยันทำทำอย่างเดียวทำตลอดแต่ว่าแต่เรื่องไม่กล้าเนี่ย แต่แต่ตั้งใจแล้วตั้งใจจะต้องกล้า ต้องแกร่ง เหมือนครูมิ้นครับ
ค่ะณตอนนี้นะคะได้ตัดสินใจนะตัดสินใจที่จะซื้ออ่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แพลตฟอร์ม ไอ ที เอส แล้วนะคะโดยที่นำพาครอบครัวเข้ามาด้วยใช่ไหมคะอ่า
ครับผม
อ่าสุดยอดมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ตัดสินใจที่จะพาครอบครัวเข้ามาในตำแหน่งนะคะในตำแหน่งอเมทิสซึ่งหมายถึงนะคำว่าอเมทิสเนี่ยหมายถึงความรักเนาะความรักนะเราทำเพื่อครอบครัวคนที่เรารักนั่นเองในวันนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่อนุนี้มองว่ามีเป้าหมายวางแผนยังไงบ้างคะ
เป้าหมายก็ตั้งใจที่จะอยากรับเงินแสนครับ
โอ้สุดยอดมากๆเลยค่ะถ้ารับเงินแสนนะคะก็คือก็ต้องขึ้นตำแหน่งรูบี้นะคะตำแหน่งรูบี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะนะคะวางแผนกับผู้นำนะคะครูมิ้นนะคะได้ยินข่าวแว่วว่านะคะให้พี่นุพี่อ่าอนุเนี่ยนะคะเอาวันนี้พี่อนุเนี่ยได้วางแผนร่วมกันแล้วเรียบร้อยด้วยเห็นไหมคะผู้นำของเราจับมืออย่างนี้นะคะโอ้โหนะคะประกาศเป้าหมายเลยค่ะนะตำแหน่งรูบี้ในวันที่เท่าไหร่คะพี่อนุ
เออ <laughs> ยังครับขอเวลาสัก
ค่ะการการค่ะ
ขอเวลาสามเดือนครับผม
โอเคนะภายในสามเดือนใช่ไหมคะภายในสามเดือนก็วันนี้วันที่วันนี้วันที่สิบนะคะกรกฎานะคะก็วันที่สิบอีกสามเดือนเนาะข้างหน้านะคะซึ่งถ้าเราตั้งเป้าหมายชัดเจนนะคะก็จะเป็นการกระตุ้นนะคะแล้วก็เราจะมองเห็นถึงการวางแผนการทำงานได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนั่นเองค่ะนะคะก็โอเคนะคะสุดยอดมากๆนะคะในวันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะอามาทิตย์พี่อนุนะคะแล้วก็ทางครอบครัวด้วยนะคะที่วันนี้นะประสบความสำเร็จในการตัดสินใจที่จะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แพลตฟอร์ม ไอ ที เอส นะคะ